ดีจันทรเสนาลอสดี้เสิร์ฟคะแนนอยู่ที่5เท่ากัน
เหมือนเซตที่1เลยนะฮะแหมเบียดแต้มต่อแต้มเอาครับมาดูครับเปิดศีรษะได้ดีครับพี่โน้ตตั้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมือปราบลูกนี้โอ้ยเรียบร้อยเรไรครับ เราจะใช้เกมของ15วินาทีเข้ามา ช่วยนะครับเป็นกติกาครับที่จะ ให้นักกีฬานี่ ต้อง อยู่ในเกมแข่งขันนะฮะหลังโอ้โหเซตแรกเลยนะครับน้องน็อต
เซตแรกวันนี้นะครับ
ดูแล้วดูทรงแล้วนี่มาโอ้และเสิร์ฟดีครับพี่ดิวครับมา
อาจจะมีปัญหาได้แต่ตอนนี้เล่น
โอ้ย
หรือว่าสาขาดูว่าจะเล่นหน้าไหนนะครับ โอ้ยังเล่นกับหน้าขวา
โอ้ลูกนี้ ดีฮะ ทางมาเลเซียจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ ตามอยู่3ลูกครับ6-9แล้วดีเสิร์ฟมา พี่โน้ตตั้งขึ้นมามือปราบสัมภเวสีลูกนี้ทุบอย่างเดียวครับแม่ตอนนี้ ก็มาลุ้นกันต่อในเซตที่2ครับ เกมเสิร์ฟจะเป็นของมาเลเซียครับ6-10ลอตตี้เสิร์ฟลูกนี้พี่โน้ตเกี่ยวได้ดีครับตั้งขึ้นมามือปรับสเปซสีลูกนี้อูแล้วทุบไปติดบล็อกครับ มา เลยนะ คู่ไฮไลท์บิ๊กแมตช์คู่นี้ โอ้ลูกนี้เอาครับ ตั้งขึ้นอีกครั้งหนึ่งลูกนี้โอ้แล้วเตะฮะ อัดแรกครับเป็นแต้มของ
เม็ดก็น่าจะผ่อนคลายนะครับ
โอ้ย มามันเด้ง ศิริวัฒน์สาขาเสิร์ฟลูกนี้โอ้เขาเปิดมาได้ดีครับอามิรุตแล้วลูกนี้ซามานครับซัด
ครับ
โชว์ฟอร์มได้ดีครับ
11-9
โอ้ลูกนี้แม่
โอ้พยายามจะ กลับมาเล่นหน้าขวาลูกนี้
10-11ครับ แม่เราดียิ้มแล้วตอนนี้จะวางไปที่ใครลูกนี้โอ้แล้วมาที่ทางฝั่งของ มือปรับสัมภเวสี
11เท่ากันมาเลเซียเสิร์ฟ
ดูเกมเสิร์ฟของรอดดี้อีกครั้งหนึ่งครับ ที่อู้แล้วนี่ลงฮะโอ้แล้ววางได้ดีครับเกมเสิร์ฟ เสิร์ฟเปิดดีครับพี่โน้ตตั้งเองกินเองลูกนี้โอ้แล้ว โอ้เตะไปนิดแต่ก็เกี่ยวมาได้ครับสามานเอาครับเปิดได้ดีครับพี่โน้ตตั้งอีกครั้งหนึ่งมือปราบสมัยสีโอ้เรียบร้อยเรไรครับ เอาละมาละฮะ มาเลยทันที
ตอนนี้ขึ้นนำเป็น13-12โอ้ลูกนี้กดไม่ข้ามครับ
ลูกนี้ แบบดีเสิร์ฟที่มาพี่โน้ตเอาอยู่ครับเกี่ยวมาครับมือปราบสับพวิเศษลูกนี้ทุบไปโอ้ยเรียบร้อยเรไรครับเอาละจ้า ลูกนี้ กะจะ กด แต่ลูกมัน
หางตาแลมาที่หน้าขวาไม่แน่ใจหรือเปล่านะครับ
น่าจะไปที่มือปราบแน่นอนฮะ นี่ไงเอาครับแบกเกี่ยวได้ดีครับโทนี่พี่โนตตาขึ้นมามือปราบลูกนี้โอ้ยทุบได้สวยครับมาลูกนี้ น้องน็อตฮะว่า
เลนจะทำงานหรือเปล่านะครับ
เกือบไปไหมครับก็ขึ้นมาได้ครับสหาลูกนี้เอาละโอ้ เป็นแต้มของมาเลเซีย โอ้แล้วดีครับลูกนี้โอ้ แหมเอาไม่ลุ้นคิดว่าลูกออกครับไม่ออก
โอ้ แต้มนำอยู่ที่17-15
อีกสักลูกได้ไหมโอ้แล้วลูกจริงๆครับลูกนี้ตัดหยอดครับ
โอ้
มาเหมือนจะลูกเล่นแรงนะแต่ไม่แรงครับ ตอนนี้เราก็เริ่มผ่อนคลายนิดนึงฮะ เสิร์ฟมาลูกนี้ โอ้แล้ว ผู้ช่วยบอกว่ายังไงฮะ
การแข่งขันในเซตที่2รอบชิงชนะเลิศในวันนี้นะครับเซตแรกทีมชาติไทยชนะไปก่อน จี้มาที่ภัทรพงษ์ยังเปิด1ยก2วรายุทธแตะหยอดข้ามบล็อก
โอ
โอ้้
เลือกที่จะเล่นแตะหยอดครับ
ลอสดี้เสิร์ฟ16-19ลูกนี้กดไม่ข้าม
โอ้เรียบร้อยครับเอาละ โอ้ตอนนี้ก็ถือว่าไทยขึ้นไปยืนขั้นแล้วครับ20-16
คะแนนนำอยู่ที่20-16
จะปิดจับได้สวยหรือเปล่าเกมเสิร์ฟลูกนี้มาเสียดายลูกนี้ เบาไปนิดนึงฮะน้ำหนัก
เทพถิ่นบางบน
หยอดลูกนี้หรือเปล่าโอ้แล้วทำได้ดีครับโอ้ปิดจ็อบได้สวยครับเกมเสิร์ฟของโทนี่ครับพรเทพถิ่นบางบนครับ
โอ้
ในเซตที่2ก็เอาชนะมาเลเซียไปด้วยสกอร์21-17นะครับ สรุปก็คือชนะ2-0เซตก็คว้าเหรียญทองอีก1เหรียญตอนนี้ของไทยเราเป็นกี่